การปั้นดินไม่ใช่เรื่องยากนะคะ เรื่องที่ยากของมันก็คือการเผามากกว่า ฝนเคยขุดดินจากในสวนมาปั้นแล้วก็ได้อย่างนี้ ถ้ามันมีความเหนียวพอที่จะขึ้นรูปได้ เราก็สามารถปั้นได้ค่ะ ถ้าฝนมีเวลาฝนก็จะเอาดินจากในสวนนะคะ มาทำแบบนี้ตำกรองแล้วก็ใช้ปั้น เพราะว่ามันให้สีแล้วก็ texture ที่ฝนชอบ เครื่องบดดินฝนไม่มีฝนก็ทำครกมองเหมือนที่บ้านเราตำข้าวอ่ะ แต่ฝนเอามาตำดินแบบนี้ใช้ก็ได้
จะให้ดูความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิที่เผานะคะ ไอ้ที่สีน้ำตาลเข้ม นี่คือเผาที่อุณหภูมิ หนึ่งพันสองร้อย ส่วนที่เป็นอิฐสีแดงนี่เผาที่อุณหภูมิ เก้าร้อย องศานะคะ อันนี้มันก็จะมีความไอ้สีที่เป็นอิฐนี่ก็จะมีความดูดน้ำอยู่ มีความพรุนของเนื้อดินแล้วก็มันสามารถดูดซับน้ำได้ แต่ถ้าเราเผาในอุณหภูมิสูงแบบนี้มันแทบจะกลายเป็นหินค่ะ
ฝนปั้นอิฐเล็กๆจากดินในสวนนี้เพื่อทดสอบจุดหลอมละลายของดินนะคะว่ามันเผาได้ที่อุณหภูมิสูงสุดเท่าไหร่ แล้วก็เอาไว้สำหรับทดสอบเคลือบที่เราผสมขึ้นใหม่ว่าเผาออกมาแล้วมันจะได้สีอะไร ฝนชอบดินจากธรรมชาติเพราะมันจะให้ texture แบบนี้ค่ะ ซึ่งฝนชอบมาก งานชุดที่เห็นนี้ฝนใช้ดินจากในสวนตัวเองผสมกับดินที่ซื้อมานะคะ เพราะว่าดินในสวนจะมีอินทรีย์วัตถุสูงแล้วมันขึ้นรูปยากตอนแรกๆฝนยังไม่มีเตาไฟฟ้าไม่มีเตาเผานะคะ ไปจ้างเขาเผามันแพง ฝนเลยตัดสินใจว่าต้องทำเตาเอง กลับไทยปีนั้นฝนก็ตัดสินใจไปอุดรธานีเลยค่ะ ไปบ้านเชียงเลยนะ ไปดูการทำเตา กลับไปเยี่ยมแม่ที่หนองคาย แล้วก็ไปอุดรเพื่อไปดูพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง ไปดูการทำเตาแบบบ้านๆ แล้วฝนก็เอามา adapt ใช้ที่นี่ ซึ่งมันก็ใช้ได้ค่ะ ทำได้ผลด้วยเตาที่สร้างเองเผาได้สูงถึงอุณหภูมิที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศานะคะ เต็มที่แต่ที่ต้องเลิกเผาเพราะว่าเกรงใจข้างบ้าน มันต้องเผาในระยะเวลานานถึง แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะคะ ถึงจะได้อุณหภูมิที่ทำให้ดินสุกตัวเต็มที่ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะงงว่ารู้ได้ยังไงว่าอุณหภูมิเตาของเรามันถึงจุดที่เราต้องการแล้ว ก็คือมันมีอุปกรณ์วัดความร้อนของการเผาอยู่นะคะ ก็คือ thermocouple ฝนซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ ไม่แพง แล้วเราก็เจาะรูเข้าไปในเตา แล้วก็เสียบมันจะอ่านค่าความร้อนในเตาให้เรา
ส่วนที่ยากที่สุดของการทำเครื่องปั้นดินเผาหรือเซรามิกก็คือการเผานี่แหละค่ะ
เราต้องค่อยๆไล่อุณหภูมิขึ้นไปไม่ให้เกินชั่วโมงละหนึ่งร้อย แถมยังต้องรอให้มันค่อยๆ cool down
ซึ่งอาจใช้เวลานานกว่าการเผาด้วยค่ะ
ส่วนวิชาวาดรูปที่ฝนเคยเรียนมาจากอาจารย์ทั่วสารทิศไม่ว่าทั้งอาจารย์ฝรั่งอาจารย์ไทยฝนก็เอามา adapt ใช้ในงานเซรามิกนี่แหละค่ะ